ก่อนที่เราจะอัดลายใบกุหลาบนะคะ เราก็ต้องติดก้านแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ เป็นกาวยางพาราที่เราใช้นะคะ แต่ว่าใครสะดวกเป็นกาวแบบอื่นได้เลยนะ เป็นกาวแบบอื่นได้เลยนะคะ แต้มกาวเล็กน้อยนะคะ ความยาวแล้วแต่ว่าเราจะใช้เลยค่ะ อันนี้นะ แต้มนิดเดียวค่ะ แล้วก็กดนิดนึงก่อนที่จะเอาไปอัดลายนะ ใบกุหลาบติดก้านนะคะ ทำสีใบให้เรียบร้อยนะคะ ทำสีใบกุหลาบตามที่เราต้องการให้เรียบร้อย แล้วก็ ก้านนะคะ ก่อนที่จะไปอัดลายต้องติดก้านก่อน กาวที่เราใช้ชุดนี้จะเป็นกาวยางพารานะคะ แต่แล้วแต่สะดวกเลยนะ ใครจะใช้กาวแบบไหนนะคะ พอนะคะ ติดแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ เพื่อเตรียมที่จะเอาไปอัดลายนะคะ ใบกุหลาบติดก้านค่ะ ใบกุหลาบกระดาษสาแบบติดก้านนะคะ